นี่ได้แล้ว เปิด
เป็นแผ่น ประมาณวันละ 1,500
โอ้1,500ชิ้นนะฉ่ำมาก
เรียบร้อยครับ
โอ้
อย่างละสองนะพี่เนาะ บ่ายสามพี่บ่ายสามถึงสี่ทุ่ม ใช่ ดึกครับพี่ตลาดดึก
อืม แป้งบางกรอบมากค่ะคุณผู้ชมอร่อย อืม อร่อยอ่ะแป้งคือบางแป้งบางกรอบอร่อยเลย 3 2 1สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตักอยู่กันที่ระยองไม่ใช่ชลบุรีค่ะคุณผู้ชมไปหลายที่นะคะเดี๋ยววันนี้ตักจะพามาชมร้านพิซซ่ามินิขายดีมากๆเลยแล้วก็ชีสคือแบบฉ่ำๆนะคุณผู้ชมน่ากินมากอ่ะปริมาณให้ชีสพี่เขาแบบฉ่ำมากเลยเดี๋ยวตักจะพาไปชมร้านพิซซ่ามินิวันนี้คุณผู้ชมตลาดเดี๋ยวเราเข้าไปถามนะคะเดี๋ยวเข้าไปถามพ่อค้ากันว่าตลาดอะไรดูดิลูกค้าโคตรเยอะเลย อบกัน3เตาเลยนะคุณผู้ชมดูดิขายดีมากนะคะที่ร้านมี2ราคาน่าจะเป็น10บาทแล้วก็อะไร20ก็มีนะคุณผู้ชม ลูกค้าเยอะมากเลยไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศหน้าร้านกันค่ะ ที่ร้านก็จะมีไส้กรอกชีสแฮมชีสปูอัดชีสค่ะ
ใส่พริกกับออริกาโน่ไหมครับ
มีหน้ารวมด้วยนะคุณผู้ชม20บาท น่ากินค่ะ
ที่นี่เขาเรียกตลาด
ตลาด ศาลารวมใจชนค่ะ ตลาดนัดศาลารวมใจชน
ชิ้นละ10อบ2เตานะคะทำสดๆใหม่ๆที่ร้านเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ต่อคิวเลยนะคะ อบนะคะ
สักครู่นะครับพี่
น่ากินมากค่ะ มีชิ้นใหญ่ด้วยนะคุณผู้ชม20บาท
พี่รับหน้าไหนดีครับ
เอารวมสิ
ได้จ้า
สวัสดีนะคะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันละ10บาทนี่นะคะ เริ่มเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
อ่าบ่าย 3พี่ถึง
บ่าย 3 โมง
4 ทุ่มอ่ะ
ถึง4 ทุ่มโอ้ตรงนี้ดึก
ใช่ใช่ใช่ ใส่อนิเมะครับผม เดินดึกครับพี่คนเดินดึกที่นี่
ค่ะอะไรอะคะพี่ อันนั้นอะ
อันนี้ใช่ไหมครับพริกปาปริก้า
ใช่ อ๋อที่นี่เขาจะเป็นแบบโรยพริกปาปริก้าด้วยอะคุณผู้ชม
กับออริกาโน่ครับพี่
ค่ะ อืม
มันจะอร่อยมันจะหอม
อืมอร่อยจะหอมเด้อนะ
<chuckles>
ชีสพี่เขาฉ่ำมากเลยอะ น่ากินมากค่ะ ต่อแถวต่อคิวเลยค่ะ ไม่ทันนะคุณผู้ชม
ขอบคุณมากนะครับ พี่รับหน้าไหนดีครับ ได้ครับ พริกปาปริก้ากับออริกาโน่ใส่ไหมครับพี่ ใส่ทั้งสองอย่างเลยเนาะ
เนี่ยเรายังไม่เคยกินเหมือนกันนะคุณผู้ชมใส่อันนี้นะเดี๋ยวเราต้องลองค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะพี่เต็มๆเลย
ตลาดนัดศาลารวมใจชน
ศาลา
ใช่ครับผม
ศาลารวมใจชน
โอเคค่ะเดี๋ยวตักทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันคุณผู้ชม <laughs> มาไม่ถูกเหมือนกันเด้อนะ
ขอบคุณมากนะครับ มีวันอังคารกับวันศุกร์พี่อังคารกับศุกร์
อ๋ออังคารกับศุกร์2วัน
ได้ครับ ใส่พริกกับออริกาโน่ไหมครับพี่
ใส่มีอะไรบ้างนะคะ
ปูอัด
พริกปาปริก้ากับออริกาโน่ครับผม
ใส่ค่ะ
ได้ครับ
น่าจะได้แล้วนะพี่ โอ้น่ากินค่ะ อันละ10 บาทค่ะลูกค้าเข้ามาเลือกก่อนจ้า
เรียบร้อยครับขอบคุณมากนะครับพี่
ขอรอออกปุ๊บนี่ออกมาแล้ว นี่ได้แล้ว เปิดไฟหรือยังคุณ ไม่ได้เปิด อ๋อ
พี่รับหน้าไหนดีครับ
น่ากินมากค่ะ
ได้ครับพี่
<chuckles> ศาลารวมใจชนหรือเปล่าไม่รู้ เรามาครั้งแรกนะคุณผู้ชมตลาดตรงนี้เขาอยู่ติดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพี่ชายทะเลเหรอ
ใช่ครับพี่ติดชายทะเล
โอเค
ใส่พริกกับออริกาโน่ไหมครับพี่
ใส่ไหมคะ
ใส่ค่ะเอาอันนี้ เอานี้อันนึงด้วย
อันนี้เพิ่มอย่างหนึ่งเนาะ
เอาเพิ่ม
ได้ครับพี่
เป็น3อัน น่ากินมากค่ะ
ขวด 2อันนะครับ
ลูกค้าเยอะเลยค่ะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูไส้กันบ้างนะคะ
วันอังคารกับวันศุกร์ครับพี่2วันใช่ครับผม ไปพี่ไปมีบางบ่อวันพฤหัสบางบ่อเตียกุยหวด
อ๋อทางด้านนี้เป็น10
แล้วก็
ด้านนี้ก็คือจะแผ่นใหญ่หน่อยนะคะอันนี้20 บาทค่ะคุณผู้ชม
ลาดกระบังพี่
อ๋อนี่คือจะเป็นรวมไส้
มีอยู่2 ที่แล้วมีที่นี่แค่นั้นเอง
ค่ะ
วันนี้เอามาเยอะไหมพี่
เยอะอยู่พี่เยอะอยู่
นับแป้งเป็นแผ่นหรือว่านับเป็นชิ้นหรือว่าไง
เป็นแผ่น ประมาณวันละ 1,500
โอ้1,500ชิ้นนะคะ มีแฟรนไชส์ไหมคะพี่ได้เปิดไหมตอนนี้
มีค่ะพี่สาวเปิดแฟรนไชส์ค่ะ
จ้ะ มีเพจไหมคะพี่ตอนนี้
อันนี้อันใหญ่พี่นะ
มีค่ะเพจพิซซ่า
ใส่ พริกกับออริกาโน่ไหมพี่ได้ครับ
โอ้ โอเค
อันใหญ่20พี่ ใส่ให้เยอะ ไม่เยอะยังไม่ต่างกับ10 บาท
ให้แบบจุกๆแบบนี้เลยนะคะ
นานแล้วพี่เพราะว่าพี่สาวขายมา10
20 บาทค่ะคุณผู้ชมดูดิ
กว่าปีแล้วอ่ะ
อันเนี้ย10 บาทนะคะเนี่ย10
ขอบคุณครับ
บาท
ใช่ครับผม
เอารวมใหญ่หนึ่งแล้วก็แฮมชีสสอง
ซอส มะเขือเทศนะคะ
ได้ครับพี่
ฉ่ำๆเลย
ใหญ่หนึ่งนะพี่เนาะเป็น50ครับพี่
ใครที่สนใจแฟรนไชส์นะเดี๋ยว ตักทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็ทิ้งเพจไว้ที่ใต้คลิปค่ะ
ใส่พริกกับออริกาโน่ไหมครับพี่
โอ้มายองเนสค่ะฉ่ำมาก
เรียบร้อยครับ
หอมด้วยค่ะคุณผู้ชมเราอบที่ร้านนะคะ
เรียบร้อยครับขอบคุณมากนะครับ
ชีสนะคะโอ้
อย่างละ2นะพี่เนาะ บ่ายสามพี่บ่ายสามถึง4 ทุ่ม ใช่ ดึกครับพี่ตลาดดึก
น่ากินมาก อบแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับผม
มะเขือเทศค่ะอันนี้10 บาทนะคะ ค่ะ ตลาดตรงนี้จะมี2วันนะคุณผู้ชมใครมาเที่ยวเนี่ยก็อย่าลืมแวะนะวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะคะ ของทานที่นี่คือเยอะเลยลองมาเที่ยวดูนะ
ใส่พริกกับออริกาโน่ไหมครับพี่
น่ากิน10 บาท10 บาทก็กินพิซซ่าได้แล้วนะคุณผู้ชม พิซซ่ามินินะคะ โอ้ ฉ่ำมาก
เรียบร้อยครับขอบคุณครับพี่4นะครับ
ล้นทะลักทะลักเลยค่ะ
มันเหลือแค่2ชิ้นเองพี่เลื่อนลงในเตาไหมขอละ2นาทีหรือจะเอานี้ไปแทน ลอยเตาเนาะ
สั่งได้เลยนะครับพี่สั่งได้เลย
หน้าไหนครับผม ได้ครับ สักครู่นะจ๊ะ
น่ากินมากค่ะ
นี่เอาไหม
เดี๋ยวเราซื้อแล้วลองไปชิมกันค่ะคุณผู้ชม
ใส่พริกกับออริกาโน่ไหมครับพี่ใส่พริกกับออริกาโน่ไหมครับ
มีพริก ออริกาโน่
ไม่ทันแล้วนะพี่ <laughs> ไม่ทัน
พี่คะแล้วนอกจากที่นี่ไปที่ไหนบ้าง
มีลาดกระบังพี่ลาดกระบังบางบ่อ
ค่ะ
ครับผม
วันอะไรอะคะพี่
ลาดกระบังมีวันจันทร์นี่วันจันทร์
ไปวันจันทร์ค่ะ
ใช่บางบ่อวันพฤหัส
โอเค
แล้วก็วัดศรี
ค่ะ
ฝั่งอมตะพี่
อ๋อโอเคค่ะ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ ของพี่
อันนี้สาม
ได้ครับพี่
ก็รวมชีสสาม
แล้วก็อยู่ที่นี่แค่2วันเนี่ยอังคารกับศุกร์
ค่ะ
อันใหญ่ 3นะพี่เนาะ
น่ากิน
ใช่ครับ
อันใหญ่ค่ะโอ้ยคุ้มมากค่ะคุณผู้ชมอันใหญ่ก็คุ้มนะ20ทุเรียนบะล่อมเลย
พริกกับออริกาโน่ใส่หรือเปล่าครับพี่
ใหญ่มากค่ะ
ใส่น้อย
ใส่น้อยๆนะพี่เนาะได้ครับ
ก็ใส่น้อย
อบไม่ทันค่ะ
แยกได้นะพี่ผมมีแยกนะเผื่อไปเด็กกินด้วยเป็นซอง
ใช่ไหม ใส่ไปเลยไม่ต้องเยอะ
ได้พี่ได้
เคยทานหรือยังคะพี่ เคยยังเคยแล้วใช่ไหมโอ้โหมาแล้วค่ะ เคยทานไหมคะ <laughs> เอาไม่วันนี้มาชิมใช่ไหมลูก
ที่ตลาดนัดศาลารวมใจชนค่ะที่จังหวัดชลบุรี
มีทุกวันอังคารกับวัน ศุกร์นะครับ
เวลา3 โมงเย็น
ได้แล้วนะคะ ร้อนๆเลย
พี่นี่ดูแล้วไม่ถึง4 ทุ่มแน่
ถึงเวลา ผัดของมา
อันนี้ธุรกิจนี้ขายมาได้นานหรือยังพี่
นานแล้วพี่10 ปีได้แล้วล่ะ
โอ้10 ปีได้แล้วอ่ะ
7 8 9เรียบร้อยครับ
ลูกค้าต่อแถวเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ประจำเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ชีสสอง
เมื่อกี้ใครก่อนนะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใครก่อนพี่
เมื่อกี้พี่เอาจะปูอัดใช่ปะ4 อันใช่ปะ ของพี่เอาปูอัด2นะพี่เนาะ
40นะคะพี่
ใช่ครับ ใส่พริกกับออริกาโน่ไหมครับผม
อันนี้ อะไร20อบประมาณกี่นาทีอะคะพี่
ประมาณ2นาทีพี่2นาทีแล้วแต่เราเร่ง
อุ้ยไม่นาน
แป๊บเดียวพี่แล้วแต่เราเร่งเตา
อ๋อแล้วแต่เราเร่งเตาด้วย
ใช้เวลาประมาณ2-3 นาที
อบใหม่ๆอะ
ใส่ทั้งสองเลยนะพี่เนาะ
เนี่ยค่ะอบใหม่ๆนะคะ พิซซ่ามินิชีสนะคะ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่รอปูอัดอีกแป๊บหนึ่งยังขาดอยู่อันหนึ่ง รับหน้าไหนดีครับตอนนี้ได้เลยเป็นแฮมกับไส้กรอกเลยครับพี่ สองหน้านี้เลยพี่
แฮม
เอา อย่างละสอง
ได้ครับ
อันนี้มันไม่ใช่
ใส่พริกกับออริกาโน่ไหมครับพี่
ไม่เอาไส้อะไรอ่ะ เอาอีกอย่างละหนึ่งค่ะไม่ใส่พริก
ได้ครับ ออริกาโน่ใส่หรือเปล่าครับพี่
ใส่ไม่เลีย
ขายดีมาก เนี่ยค่ะนึ่งกัน อบ
ขอบคุณ ใส่พริกกับออริกาโน่ไหมครับพี่
เดี๋ยวเรารอนะคะ เดี๋ยวเรารอไปชิมกันค่ะคุณผู้ชม โอ้นี่ค่ะอันนี้อันละ20นะคะ ใหญ่มากค่ะนี่แบบจุกๆเลยอันนี้เป็นแบบรวมนะคะ รวมหน้าชีส แฮมปูอัดไส้กรอก20 บาทรวม อยู่ในนี้ค่ะ20นะชิมกัน 1 2 3อืม อืมแป้งบางกรอบมากค่ะคุณผู้ชมอร่อย มีความหอม มายองเนสอร่อยอ่ะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะสไปซี่อ่ะ อืม
เป็นผงสไปซี่
แล้วก็ อเมริกาโน่เนี่ยถั่วเขียว อืม อร่อยอ่ะแป้งคือบางแป้งบางกรอบอร่อยเลย อืม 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 ยืดยืด <laughs> อร่อยตักให้ตรงนี้ อืม เยอะ อืม แต่อยากจะบอกว่าพี่เขาให้แบบเยอะมากๆอ่ะ คือแบบทะลักเลยทั้งแผ่น แต่ชอบแป้งที่ร้านมากนะแป้งคือจะบางกรอบมากๆนะ เยอะหน่อยนะคลิปนี้ อืม อร่อย ทะลักมากค่ะ อืม อร่อยค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะตักมาที่นี่ชลบุรีนะคะ ก็มาเป็นครั้งแรกตลาดที่นี่มีวันอังคารแล้วก็วันศุกร์2วันนะคะ ใครที่สนใจแฟรนไชส์เดี๋ยวตักทิ้งเบอร์ที่ใต้คลิป แล้วก็เพจเขาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามพี่เขากัน ก็สำหรับ EP นี้นะคะ จะต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะอร่อยมากเลย อันละ10 บาทแล้วก็อันละ20คุ้มมากเลยค่ะคุณผู้ชมอร่อยมาก
นี่ก็ได้ครับไส้กรอก
เดี๋ยวขอบคุณพ่อค้าก่อน <laughs> ขอบคุณพ่อค้ามากนะคะ ค่ะคุณผู้ชม สำหรับใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับตั๊กด้วยนะ ใครมีร้านเด็ดๆนะคะ ก็คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปได้เลย สำหรับ EP นี้อร่อยมาก สวัสดีค่ะ อร่อย